ผลการปฏิบัติงานของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้อนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ ไตรมาส 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ดำเนินการลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลพื้นฐาน และสำรวจความต้องการของราษฎร ที่ได้รับการจัดที่ดินตามนโยบายรัฐบาลของจังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน 6 พื้นที่ ดังนี้ 1. พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงแม่เพด อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน 53 แปลง ราษฎรจำนวน 48 ราย จำนวนพื้นที่ 412 ไร่ 6 งาน 66 ตารางวา มีราษฎรมาให้ข้อมูลจำนวน 22 ราย คิดเป็นร้อยละ 45 2. พื้นที่ปฏิรูปที่ดินป่าดงแม่เพด สหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วยในเขตปฏิรูปที่ดินจำกัด อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน 87 แปลง ราษฎรจำนวน 72 ราย พื้นที่ 737 ไร่ มีราษฎรมาให้ข้อมูล 19 ราย คิดเป็นร้อยละ 26 3. พื้นที่นิคมสร้างตนเอง นิคมสร้างตนเองกุฉินารายณ์ แปลงที่ 1 ท้องที่อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ราษฎรจำนวน 50 ราย พื้นที่ 111 ไร่ มีราษฎรมาให้ข้อมูลจำนวน 35 ราย คิดเป็นร้อยละ 70 แปลงที่ 2 ท้องที่อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ราษฎรจำนวน 19 ราย จำนวนพื้นที่ 25 ไร่ มีราษฎรมาให้ข้อมูล 19 ราย คิดเป็นร้อยละ 100 4. พื้นที่นิคมสร้างตนเอง นิคมสร้างตนเองลำปาว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน 43 แปลง จำนวนราษฎร 42 ราย พื้นที่ 211 ไร่ มีราษฎรมาให้ข้อมูล 20 ราย คิดเป็นร้อยละ 47 5. พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงระแนง ในเขตอำเภอห้วยเม็ก และอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน 700 แปลง ราษฎรจำนวน 523 ราย พื้นที่ 3,746 ไร่ 17 ตารางวา มีราษฎรมาให้ข้อมูล 345 ราย คิดเป็นร้อยละ 66
ผมนายประยูร เหมกุล มีพื้นที่ 6 ไร่ 2 งาน 2 ตารางวา อยากได้น้ำบาดาลครับ
อันที่
6. พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่านาจาน และป่าดงขวาง ในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ และอำเภอสมเด็จ พื้นที่จำนวน 84 แปลง ราษฎรจำนวน 84 ราย พื้นที่ 569 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา มีราษฎรมาให้ข้อมูล 35 ราย คิดเป็นร้อยละ 42 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดอบรมให้ความรู้ หลักสูตร การยกระดับสินค้าสู่มาตรฐาน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิต เพื่อมุ่งเน้นการเพิ่มผลผลิตและการแปรรูปมันสำปะหลังให้กับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วยในเขตปฏิรูปที่ดินจำกัด เป้าหมายจำนวน 35 ราย วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกรที่ได้รับจัดสรรที่ดินทำกิน ให้มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเพื่อส่งเสริมการพัฒนาผลผลิตของสหกรณ์ตามความต้องการของตลาด จัดอบรมเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2567 ทั้งนี้ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ติดต่อประสานงานสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกก่อจำกัด จังหวัดมหาสารคาม เพื่อที่จะเป็นคู่ค้าที่จะรับซื้อผลผลิตของเกษตรกร และเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องตลาดนำการผลิต